เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ คริสตจักรยุคแรกอธิษฐาน ข้อพระคำหลัก กิจการ บทที่ สิบสอง ข้อที่ ห้า ห้า เพราะฉะนั้นเปโตรจึงถูกจำจองในคุก แต่คริสตจักรอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเปโตรอย่างกระตือรือร้น อ่านพระคัมภีร์ กิจการ บทที่ สิบสอง ข้อที่ หนึ่งถึงห้า หนึ่ง ในเวลานั้นกษัตริย์เฮโรดเหยียดพระหัตถ์ออกทำร้ายบางคนในคริสตจักร สอง ท่านฆ่ายากอบพี่ชายของยอห์นด้วยดาบ สาม เมื่อท่านเห็นว่าการนั้นเป็นที่ชอบใจพวกยิว ท่านก็จับเปโตรด้วย เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นระหว่างเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ สี่ เมื่อจับเปโตรแล้ว จึงให้จำคุก และให้ทหารสี่หมู่ หมู่ละสี่คนคุมไว้ ตั้งใจว่าเมื่อสิ้นเทศกาลปัสกาแล้วจะพาออกมาให้ประชาชน ห้า เพราะฉะนั้นเปโตรจึงถูกจำจองในคุก แต่คริสตจักรอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเปโตรอย่างกระตือรือร้น เนื้อหา ปรากฏการณ์อันเลวร้ายอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นในยุคนี้คือความกระตือรือร้นในการสร้างเนื้อหาออนไลน์ แม้ว่าจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่ลำบาก ผมเห็นภาพการ์ตูนที่ชายคนหนึ่งตกหน้าผาลงไปในแม่น้ำและกำลังจมน้ำ แทนที่จะพยายามช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือ ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์กลับหยิบโทรศัพท์ออกมาและเริ่มบันทึกเหตุการณ์ ผมเคยอ่านในข่าวว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเผาเด็กหนุ่มทั้งเป็น และบางคนก็บันทึกเหตุการณ์นั้นไว้ทางออนไลน์ อัตราการเพิ่มขึ้นของความชั่วร้ายและถูกเผยแพร่ทางออนไลน์นั้น น่าตกใจและน่าท้อแท้สำหรับพระเจ้า เมื่อเกิดเรื่องร้ายๆขึ้น พระเจ้าทรงคาดหวังให้ท่านและผมอธิษฐานอย่างแรงกล้าเพื่อหยุดยั้งการกระทำของความมืด พระองค์ไม่ได้คาดหวังให้เราเพียงแค่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือล้อเลียนเหยื่อ การอ่านพระคัมภีร์วันนี้แสดงให้เห็นว่าคริสตจักรได้วิงวอนขอแทนเปโตรเมื่อเขาถูกจำคุก พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของพวกเขาและทรงปลดปล่อยผู้รับใช้ของพระองค์ ท่านอนุชนที่รักของผม ครั้งต่อไปที่ท่านได้ยินว่ามีคนถูกลักพาตัวหรือถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล โปรดอธิษฐานเผื่อพวกเขา เมื่อท่านได้ยินเรื่องความรุนแรงในครอบครัวระหว่างคู่รัก โปรดอธิษฐานเผื่อพวกเขา อย่านินทา แต่จงขอให้พระเจ้าทรงแทรกแซงในเรื่องดังกล่าว ประเด็นสำคัญ อย่าเพียงแค่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์อันเลวร้าย แต่จงอธิษฐานเผื่อผู้ที่เกี่ยวข้อง เพราะพระเจ้าทรงคาดหวังให้ท่านทำเช่นนั้น